เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครวะมานอน เฮ้ยพี่ใกล้ๆต้นโพด้วยอะ ใครอะ ขออนุญาตแอบก่อนอะ ใครอะ
ครับ ผมมาดีนะผมไม่มีเจตนาที่มาทำร้ายอะไร ผมมาดีพี่ ผมมาดีครับ ผมไม่มีอะไร พี่อะ ผมไม่มีอะไรเลย คือถ้า
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอา ทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะก็ทุกคนครับ ทุกคนจำได้ไหมว่าผมเนี่ยเคยสัญญากับนางตะเคียนไว้นะครับว่าผมเนี่ยจะออกตามหาร่างเขาให้เจอเลยนะครับพี่ๆ ก็ทุกพี่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเองก็มีภารกิจนะครับ ที่จะออกเดิน ตามหา เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่างหรือว่าหลุมของนางตะเคียนนะซึ่งผมเนี่ยเคยสัญญาอะไรกับเขาไว้นะคือผมจะต้องทำนะแล้วครั้งนั้นที่ผมเคยบอกกับนางตะเคียนว่า ถ้าผมออกเดินทางเนี่ยผมจะขอออกเดินทางคนเดียวเท่านั้นนะฮะผมจะไม่พาใครมาเลยแล้ววันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มาถึง แล้วเป็นวันที่เขาเรียกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นที่สุดในชีวิตในการเดินป่าลึกๆนะครับคนเดียวแบบนี้นะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะพี่ๆผมรู้สึกว่าเออบรรยากาศยามเช้าเนี่ยรู้สึกแบบสดชื่นนะวันนี้ผมจะลองเดินออกตามหาทั้งวันเลยนะครับซึ่งผมทานข้าวเช้ามาแล้วตอนนี้ก็มีแค่น้ำกับขนมในกระเป๋าผมนะก็คลิปนี้ก็ ผมจะลองเดินไปตาม ยอดห้วยใหญ่ๆนะครับเผื่อเจออะไรที่แบบเป็นหลุมเป็นอะไรแบบเนี้ยแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมฝันว่านางตะเคียนบอกว่า หลุมศพเขาเนี่ยใกล้ๆกับที่พักเป็นกระต๊อบแห่งหนึ่ง ของสมัยโบราณนะผมมันจะลองเดินไปดูนะครับพี่ๆ คือผมก็ลองนึกได้ครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะ กระต๊อบร้างๆแห่งหนึ่งผมเองเหมือนเคยมาที่นี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะในความฝันนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยลองเสี่ยงดวง มาไกลเลยนะฮะลองมาดูทางนี้นะครับว่าจะเจอหรือว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่าพี่ภารกิจแห่งนี้นะครับวันนี้เนี่ย ผมจะเดินออกตามหาในแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นนะแล้วผมจะเดินทางกลับนะเพราะว่ายิ่งเดินป่าลึกเท่าไหร่มันยิ่งเป็นอันตรายกับผมมีหลายๆท่าน พี พี เอฟ ซี เป็นห่วงเอ้ยน้องแฟงเดินป่าเนี่ย น้องแฟงไม่พกมีดพกอะไรเหรอมีครับก็มีของในกระเป๋าผมนะแต่ว่าเราต้องใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นนะพี่ๆแล้วผมไม่อยากให้น้องๆเนี่ยต้องมาหยุดเรียนเพื่อที่ออกตามหาอะไรกับผมแบบนี้นะวันนี้ผมก็เลยลุยเดี่ยวเลยครับพี่ๆก็ถ้ายังไงใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจน้องแฟงด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะออกเดินทางต่อเลยนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ยผมจะเริ่มภารกิจที่ จะออกตามหาร่างของนางตะเคียนให้เจอเลยนะครับ ซึ่งผมฝันว่า ผมเนี่ย เคยเหมือนเคยฝันว่ามาสถานที่แห่งนี้นะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วผมไม่เคยมาเลยนะครับ แต่ผมจะดูจากร่องรอยในการเดินป่าแต่ละครั้งแต่ละทีของผมเนี่ย หนึ่งผมจะดูจากแม่น้ำนะครับไหลมาแบบนี้นะว่าแม่น้ำเนี่ย ถ้าไหลมาแบบนี้แสดงว่ามันจะต้องมีน้ำตก ผมคิดแบบนี้นะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะลองเดินทางไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือสถานที่ที่ผมไม่รู้เลย แล้วก็ไม่เคยมาด้วยนะครับ ว่ามันจะ มีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า แต่กลางวันแบบเนี้ย ซึ่งผมมั่นใจได้ว่า ไม่น่าจะมีอะไรหรอกแต่ถ้ายามวิกาลเนี่ยผมไม่กล้ามานะพี่ แล้วฟ้ามันมืดครึ้มด้วยนะครับ เช้าๆอย่างนี้ เหมือนมีรอยกันพักพักไหมแต่ว่า ผมไม่อยากคิดมากนะ รอดหน่อยแล้วกัน ก็ ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณของนางนางตะเคียนนะ ตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงที่ผมพูดเนี่ย ขอให้มาอยู่ใกล้ๆบริเวณผมเถอะ ผมจะได้ทำอะไรง่ายขึ้นกว่านี้ หาง่ายขึ้นกว่านี้เฮ้ย ขนลุก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงหน้าผม เหมือนมันคล้ายๆผ้าหรือเปล่า ผ้าหรือว่าอะไร ผ้าหรือว่าอะไร มีขวดน้ำด้วย เฮ้ย อะไรวะ ตกใจหมดเลยกิ่งไม้ คืออันดับแรกเนี่ย ผมจะลองเดินสุ่ม เพราะว่าตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยกระหึ่ม ถ้าเสียงน้ำกระหึ่มแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่องรอยการเดินทางหรือว่าถนนเส้นเนี้ย มันต้องมีการเดินทางสักอย่าง เพื่อที่จะไปเที่ยวน้ำตกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ ไม่เคยมาทางนี้จริงๆนะพี่ๆ เอ้ยเหมือนจะเป็นหมู่บ้าน เหมือนผมจะเจอหมู่บ้านใช่หรือไม่ โอ้ยทุกคนนะติดศัพท์ของหญิงเพชรเลยอะ คำพูดคำจาเลยอะ เหมือนผมจะเจอเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่เขาปลูก กล้วยหรือเปล่า เฮ้ยแสดงว่าผมมีโอกาส ผมมีโอกาสที่จะเจอนะครับ เฮ้ยผมมีโอกาสที่จะได้เจอ แล้วน้ำมันสวยมาก เฮ้ย คล้ายๆหมู่บ้านเลย ผมขออนุญาตเดินเข้าไปดูหน่อยนะ อ้าวไม่มีทางไปแล้วอ่ะ มันต้องไปทางนี้อ่ะ พี่ๆครับ เหมือนเป็นหมู่บ้านเลย อุ้ยตรงนั้นมีน้ำตกสวยมาก มีน้ำตกสวยมากเลยพี่ๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คือถ้าฝนตกอ่ะ ผมสามารถหลบฝนตรงนี้ได้เลยนะ พี่ๆเห็นไหม สถานที่แห่งนี้ผมว่ามันน่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ แสดงว่ามันต้องเป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งเลยพี่ๆผมว่า โอเคพี่เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาดูฝนฟ้าอากาศนะ เหมือนว่าจะครึ้มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ผมจะ เดินต่อนะครับผมอยากจะไปดูน้ำตกข้างหน้าเนี่ยมันสวยมากเลยนะ แสดงว่าที่นี่มันเคยเป็นหมู่บ้านนะครับเท่าที่ผมสังเกตแล้วอ่ะ อีกอย่าง มันต้องกลัว พวก งูเงออะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ น้ำเสียงดังมากพี่ๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับดูพี่ๆดิเหมือนมีการปลูกพวกต้นไผ่ เหมือนกล้วยอะไรเงี้ยต้นไม้ใหญ่ เหมือนคล้ายๆต้นผึ้งเลยนะ คล้ายๆมากเหมือนคล้ายๆหมู่บ้านเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย ใครวะมานอน เฮ้ยพี่ใกล้ๆต้นโพด้วยอ่ะ ใครอ่ะ ขออนุญาตแอบก่อนอ่ะใครอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่นะ ภาพลวงตาหรือเปล่า ผมเห็น ผมเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งเขานอนนะครับ ผมตาฝาดหรือเปล่าวะ ผมขอแอบก่อนพี่ๆเหมือนจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาเล่นน้ำอ่ะ ขอดูก่อนว่าใครนะครับพี่ เป็นผู้หญิงนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ขอผมไม่ขอเดินเข้าไปนะ เอาให้ผมแน่ใจก่อนนะครับพี่ๆว่าเขาคือใครแล้วก็อีกอย่าง ผมเริ่มแปลกใจแล้วนะครับ มันเหมือนคล้ายๆหมู่บ้านเก่าหรือว่าหมู่บ้านร้างเลยนะอีกอย่างอ่ะมันอยู่ใกล้ๆต้นสายด้วยนะไม่ใช่ต้นโพนะ ต้นสายแล้วก็ตอนเนี้ย พี่ พี เอฟ ซี เชื่อไหมว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเยอะมากเลยนะครับ ไอ้กลางป่าลึกนี้ไม่น่าจะมีผู้หญิงมาเล่นน้ำได้ นะครับ เครียดเลยพี่ผมเครียดเลยตอนนี้ ดมยาดมเลยนะครับ อุ๊ยเหมือนเขาจะลุกขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแอบก่อน ขออนุญาตแอบก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหนนะครับ ขออนุญาตแอบก่อนนะ ผมจะไม่เข้าไปมั่วซั่วนะพี่นะ เฮ้ยเหมือนเขาจะลงไปเล่นน้ำอ่ะเอ้ยให้ดูไม่ได้เหมือนผ้าเขาจะหลุดด้วยนะครับพี่ผมไม่ใช่โรคจิตหรือว่าอะไรนะครับไม่ใช่ว่าเป็นโรคจิตมาแอบดูคนอาบน้ำนะไม่ใช่นะครับ ใครก็ไม่รู้อ่ะ นี่พี่ๆนะไม่ใช่ว่าผมเป็นคนโรคจิตนะครับ นี่นะครับ ใครวะ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปต่อเลยอ่ะ ผิวพรรณดีมากเลยนะโอ้ พี่ๆนะผมไม่อยากจะถ่ายให้ดูเลยอ่ะ เหมือนว่ากระโจมอกเขาเนี่ยจะหลุดอย่างเดียวเลยนะครับดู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  อุ้ย เขาเล่นน้ำอยู่อ่ะ แต่เขาไม่ได้หันหน้ามาทางนี้นะ เดี๋ยวต้องผมต้องแอบอย่างมากเลยไม่รู้ว่าใครอ่ะ เห็นป่ะพี่พี่ อีกอย่างอ่ะกระโจมอกเขาจะหลุดอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเกิดเป็น คนขึ้นมาเนี่ยหาว่าผมโรคจุงโรคจิต อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในป่าลึกอย่างนี้ ผมว่าไม่น่าจะ เป็นคนแถวนี้แน่ ไม่กล้าเดินเข้าไปเลยแล้วก็ทาง ทางอื่นก็ไม่มีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลองไปหาทางอื่นเดินดูนะ เอาเขาไม่เห็นผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเผลอก่อนนะครับ ว้า กว่าจะมาได้พี่ๆนะ เดี๋ยวผมจะลองหาทางที่ มันใกล้แล้วก็ชัดไปกว่านี้นะครับ ผมเองก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครแต่ถ้า คือ บางอย่างอะผมอาจจะต้องเซฟด้วยนะพี่ๆนะเกิดถ้าแบบว่าเขาอาบนุงอาบน้ำอะไรเนี่ยผ้าถุงผ้าถุงหลุดเนี่ยคือผมจะไม่ถ่ายเลยนะครับแล้วก็ผมเองจะออกมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะหาที่ที่มัน มันดีกว่านี้ แล้วก็ที่ที่มันถ่ายได้ชัดกว่านี้แต่มัน มันหายากมากพี่เพราะว่า มันเหมือนเป็นทางตันเลยอะ ไม่มีทางให้เดินเลยนะครับ แล้วก็เหมือนผมรู้สึกว่าตรงที่เขาอยู่เนี่ยมันจะเป็นถ้ำด้วยนะ ไม่มีทางไปแล้วอะ เอาไงดี ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะ โอ้ผมผมก็กลัวว่าเขาจะเห็นผมด้วยนะ กลัวว่า หาว่าผมเป็นโรคจุงโรคจิตอะไรแบบเนี้ย นี่นี่นี่เห็นไหม เขาเล่นน้ำอยู่นู้นนะครับ นี่พี่พี่ดูดิ คือกระจงอกเขาเนี่ยจะหลุดอย่างเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะ เห็นเห็นเขาเล่นน้ำไหม อุ้ย พี่ตอนนี้ผมยังนึกอะไรไม่ได้เลยนะ ว่าผมจะเข้าไปทักทายดีหรือเปล่า หรือว่าผมไม่เข้าไปดีนะครับพี่ๆ ให้พี่ๆตัดสินใจเอาเลย โอ้ถ่ายวิดีโอนะพี่ๆนะ พี่ๆตัดสินใจไม่ได้หรอกนอกจากว่าผมเนี่ย จะตัดสินใจเองนะครับ ตอนนี้ ผมคิดอะไรไม่ถูกเลย ขออนุญาตวางกล้องหน่อยแล้วกัน คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะพี่ๆนะ ว่าเอาไงดีจะเข้าไปทักทาย หรือว่ายังไงผม นั่งนึกก่อนเดี๋ยวเขาหาผมเป็นโรคจิตอะ เอาอย่างนี้พี่ๆเดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปทักทายเขาดูนะครับผมเองยังไม่แน่ใจแล้วว่าเขาคือใครกันแน่แล้วเขามาทำอะไรที่นี่นะครับ เขาอยู่ที่ไหนอาศัยที่ไหนนะเดี๋ยวผมเอง จะลองเข้าไปทักทายดูนะครับแต่ผมก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยที่ผมไม่อยากเดินเข้าไปทักทายเพราะอะไร กระโจมอกเขาเนี่ยจะหลุดตลอดเลยนะเพราะเขาเล่นน้ำไงพี่ๆ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนกระโจมอกเขาจะหลุดอะ ดูครับพี่ดู โอ้ ไม่กล้าเข้าไปเลยอะพูดไม่ถูก ไม่กล้าเข้าไปทักทายมั่วๆเลยนะครับ กระโจมอกเขาจะหลุดตลอดเลยอะผมเลยต้องถ่ายไกลๆนะซูมไม่ได้อะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระโจมอกจะหลุดเหมือนเขาจะเจอผมหรือเปล่า เฮ้ย เขาว่ายเขาว่ายน้ำแปลกๆอ่ะ เขาว่ายไปไหนอ่ะ เขาเจอผมหรือเปล่าพี่ๆ เอาไงดีวะ เหมือนผมเจอเขาว่ายน้ำนะ แล้วก็ฝนฟ้าอากาศก็ครึ้มด้วยอ่ะ ดีฝนจะตกแล้วนะครับ เอาเอาไงเอากันวะ เดินเข้าไปหน่อยแล้วกัน อึฟ เมื่อกี้ เหมือนผมเจอเขาว่ายมาตรงนี้นะ ขออนุญาตเดินนะพี่พี่ อุ๊ย อุ๊ย เอ้า เมื่อกี้เหมือนผมเจอเขาว่ายน้ำมาตรงนี้นะ เขาไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว เขาไปไหนอะ โอ้ย เหมือนผมเจอเขา นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะผมเจอเขาแล้ว นั่นน่ะน่ะ เหมือนเขาจะเจอผมหรือเปล่า นี่พี่พี่ เจอไหมเจอไหมเจอไหม เขานั่งแอบผมทำไมอ่ะ แสดงว่าเขาเจอผมแน่ๆเลย สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่เจอไหม เขานั่งแอบผมอ่ะนั่นน่ะ สวัสดีครับ ไม่ไม่ต้องแอบผมนะครับผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่คน คนไม่ดีนะ ผมมาดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้พี่พี่เขาไม่ตอบอะไรผมเลยนะ เหมือนเขานั่งแอบผมแสดงว่าเขาน่าจะต้องเห็นผมแน่ๆ สวัสดีครับ ผมเจอแล้วนะคะว่าแอบผมอยู่ตรงเนี้ยกล้องผมก็เห็นอยู่เนี่ย เนี่ยพี่พี่เห็นปะ เนี่ยเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย หรือว่าเขาจะเป็น ใครอ่ะ สถานที่มันสวยมากนะพี่พี่ แล้วก็มันลึกลับดีนะครับ นี่ เห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ ไม่ไม่ต้องแอบผมนะผมเจออยู่อ่ะ ผมขออนุญาตถามอะไรสักนิดหนึ่งได้ไหม แล้วแล้วผมจะรีบไปจากตรงนี้เลย ผมจะไม่กวนตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ หากผมรบกวนผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่รู้เส้นทางอ่ะ ออกมาคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรนะ ผมเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ ผมขอโทษด้วยนะที่ผม อุ้ยมันมันมันโป๊เกินอ่ะงั้นขอโทษทีครับกลับมาตรงน้ำได้เลยครับผมขอโทษที เดี๋ยวพี่ๆนะเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมว่าผมออกจากตรงนี้ก่อนหรือว่าเดินออกมาจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันคือมัน มันมันไม่ดีอ่ะมันมันโป๊เปยอ่ะ นะครับ มันโป๊เปยอ่ะ ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษนะ คือคือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ แบบไอ้นี้หน่อย เอาเอาตรงนี้ดีกว่า เอาที่มันแบบตั้งได้ดีกว่านะครับ ฝนฟ้าอากาศก็จะตกด้วย อืมที่ตั้งกล้องยากมากเลยอ่ะในป่าในเขาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปใกล้ๆเขานะ
สวัสดีครับ ผมผมชื่อแฟรงค์เองนะครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ ผมมาดีครับ ผมมาดีพี่ๆนะ ผมมาดีครับสวัสดีครับ คือผมเนี่ย จะถามทางสักหน่อยอะ ว่าข้างบนนี้มันพอจะมี หมู่บ้านหรือว่าอะไรหรือเปล่า ไม่มีหมู่บ้านเหรอครับ พาผมไปสักสถานที่แห่งหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เหรอครับ ผมมาดีนะผมไม่มีเจตนาที่มาทำร้ายอะไร ผมมาดีพี่ ผมมาดีครับ ผมไม่มีอะไร พี่อะ ผมไม่มีอะไรเลย คือข้างบนนู้นน่ะมันมีสวยกว่านี้ไหม ไม่มีเหรอครับ ผมผมไม่ได้ ให้ผมกลับเหรอ ถ้าผมรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ
พี่ๆครับ เหมือนว่าหญิงสาวคนเนี้ยเหมือนว่าเขาจะ ไม่อยากคุยกับผมเลยอะเหมือนเขาว่าจะไล่ผมกลับอย่างเดียวอะ เดี๋ยวผมจะลองขอร้องเขาดูนะว่าผมเนี่ย อยากจะรู้จริงๆนะว่าข้างบนเนี่ยมันมีอะไรมันน่าจะต้องสวยกว่านี้แน่ๆ ผมขอร้องได้ไหมครับ พาผมขึ้นไปดูข้างบนนิดเดียวได้ไหม แล้วผมจะไม่กวนที่นี่อีก ผมขอโทษครับ ถ้าผมผิดอะไร คือตอนนี้คือเขาชี้หน้าผมแล้วคือเขาอยากให้ผมออกจากสถานที่ตรงนี้ ผมมาดีจริงๆ เอาอย่างนี้ เพื่อเป็นการไว้วางใจนะครับ อันนี้คือเป็นโทรศัพท์อันนี้เป็นขากล้อง คือในกระเป๋าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้ เพื่อความมั่นใจได้ไหมครับ ผมจะขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อย ผมมาดี ผมจะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วผมขอขึ้นไปดูข้างบนสักนิดเดียวได้ไหมครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่หรือว่ามาอะไรนะ ผมแค่อยากมาจริงๆครับ ได้ไหมครับ ผมอยากเดินขึ้นไปดูข้างบนอะ เอาอย่างนี้ ผมจะวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วผมจะเอาแค่โทรศัพท์ไป ได้ไหมครับ อ่าได้ได้ได้ งั้นผมขอโทษนะโอ้โหพี่ๆครับ เขาเขาโป๊ะเบยมาก เขาโป๊ะเบยโป๊ะโป๊ะเบยมากครับ นี่ โอ้โห คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมกลัววางกระเป๋าไว้ตรงนี้ก็จะหายแต่ว่า ผมเอาเอาสัจจะก็คือสัจจะวะ อ๋อ แต่ผมขอซ่อนกระเป๋าไว้หน่อยแล้วกัน อ่ะพี่พี่สัจจะคือสัจจะนะคนเราต้องมีสัจจะนะฮะ อ่ะสัจจะ ในเมื่อผมขออนุญาตเขาได้แล้ว สัจจะนะครับอ่ะ ผมจะวางกระเป๋าซ่อนไว้ตรงนี้นะ นี่นี่เขาเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ พี่ๆเอาอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคือคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวต่อกันใหม่คลิปสองนะพี่รอติดตามกันเลยนะครับ